กับน้ำอุ่น 50 ml
20 กรัมผสมน้ำอุ่น 50 ml
ครับ อันนี้ผมจะ อันนี้มัน20กรัมเนาะผมจะแบ่งครึ่ง
ค่ะ
เนาะ
ใช้แค่10
เอาได้10พอ เดี๋ยวพวกเราจะมีใช้ต่อ เนาะมันจะมีอีก2ซองเดี๋ยวมันแพงอยู่ เดี๋ยวมันจะช้า
ขั้นตอนและวิธีการทำไวน์นะคะ ตอนนี้อยู่ที่ อะไรนะคะอาจารย์
เอายีสต์นะใส่แก้วก่อนนะครับ
ยีสต์ใส่แก้ว
อันนี้ซองละ20กรัมเนาะเราแบ่งครึ่งเพราะว่าใช้ต่อขวด ขวดละ10กรัมเนาะเพราะมันซองละ20ผมเลยขอแบ่ง
ค่ะ ซองละ20แบ่งเป็น10นะคะ แบ่งเป็น10เพราะว่าใช้แค่10 10อะไรคะ
10กรัมครับ
10 กรัม10 กรัม
น่าจะเท่านะเพราะตาช่างซื้อมาจากต่างประเทศ
เท่ากัน ใส่แก้วละ10กรัมนะคะ
อันนี้เป็นน้ำอุ่นนะครับ
ผสมน้ำอุ่นลงไป
ผสมน้ำอุ่น
ค่ะ เท่าไหร่เอ่ย50 ml
50 มลลิตรครับ50 ml
50 ml นะคะ มาเด้อพี่น้องเอ้ยพี่น้องไทนาซิงวิลเลจ ไทนาซิงวิลเลจ
มืออาจารย์กับสิบ่สั่นดอกตาสายตาจ้องหลาย
หนึ่งซองนะมี 10 กรัม
สั นก็สั่นสู้ค่ะ สั่นสู้ สั่นสู้แล้ว
แล้วคนให้เข้ากันนะครับ
คนให้เข้ากัน
คนให้เข้ากันทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาที
คนยีสต์กับน้ำเปล่าที่เราเตรียมไว้
ให้เข้ากัน เห็นไหม
ทิ้งไว้10หรือถึง20นาที
ทิ้งไว้15 นาที
10 ถึง 15 นาที
ใส่ตัว starter
ใส่หัวเชื้อค่ะ หอมอยู่นะ
หอมเหมือนนมเลย
หอมเหมือนนม
มันนมไหม
กลิ่นเหมือนนมเลย
โอเคนะครับเราก็ปิดไว้ เผื่อมีสารปนเปื้อนนะ
10 ถึง 15 นาทีค่อยมาดู
ครับ ครับ
ปิดไว้ประมาณ15นาที
คือเราไม่ปิดก็เผื่อจะมีจุลินทรีย์อะไรปนเปื้อนเข้าไปได้ง่ายเนาะ
เชื้ออื่นแฝง
คือป้องกันไว้ก่อนป้องกันให้ดีที่สุด
แค่นี้ใช่ไหมคะ
ครับ
โอเค ทิ้งไว้ก่อนแล้วก็มาเติมแต่นี่
ครับ